สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ เจ็ดสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ชื่นชมนักแสดงหนุ่มลงแรงช่วยทำอาหารเจกผู้ประสบภัยน้ำท่วม เรียกได้ว่าลงมือลงแรงช่วยอย่างเต็มที่ สำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ได้ตั้งเต็นท์ทำอาหารเตรียมนำไปแจกให้กับพี่น้องชาวหนองคายที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยโพสต์นี้อาร์ตได้เขียนแคปชั่นว่า เป็นดาราที่ทำกับข้าวได้นิดหน่อย เหนื่อยกาย แต่สุขใจช่วยน้ำท่วมหนองคาย โพนพิสัย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน ทีมเวิร์กดีแป๊บเดียว หกร้อย กล่อง พรุ่งนี้ตั้งเป้า สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กล่อง รวมสมทบทุนเลขที่บัญชี ห้า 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 สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เก้า กสิกรพศุตม์ พรุ่งนี้ปิดการร่วมสมทบทุนที่เหลือ จะเอาไปช่วยหน่วยต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆ ครับ